สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องแจ่มแกสซิ่งนะคะ เราจะ
ใครวะ
โอ้
นี่ก็
ก็ ของเกี่ยวนะครับจะไปเกี่ยวแล้วเหรอ
ทรานส์ฟอร์เมอร์จาก
ยอดนะครับปากเกี่ยวก็ประมาณ3 เมตรนะครับนี่
เพชรเจริญการช่างนะครับ
สุด
ยอดมาก เสียงเป็นไง
ๆฮะ
โหดีๆวะ
โอ้ดิโบคู่เนาะเหลือบอกมึง ในเทเลย ฮะแม็ก ในเทเล
เดี๋ยวมา
ทางก็จะแคบนิดหน่อยนะครับ รถใหญ่เนาะ โอ้
รีวิวหมวกเสี่ยแจ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนิม
อืม
<laughs> ซึ่งเกิดจากขี้เกลือ
อืม
เกลือซึ่งเกิดจากเหงื่อ
อืม อืม
เหงื่อที่อยู่บนหัวมันก็จะเค็มมาก
อืม อืม
ทำให้เป็น อะไรนะ เป็นสนิม มันก็จะผุ
อืม
มันก็จะเป็นแบบว่า
อืม
เป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
นี่นะคะ มันก็จะเป็นเศษๆอย่างนี้
อืม
และอันนี้ก็จะเป็นรา
อืม
เป็นราดำๆ คือว่าไม่เคยซัก 3 ปีซักทีหนึ่งอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก็
อืม
ประมาณนี้จะเป็นเขียวๆดำๆเขียวๆดำๆนะคะ
อืม
หมวกนี้ฟรีใช่ไหม
อืม บอกกูซื้
หมวกซื้อเหรอ
อมาต้องซื้ออยู่ค่ายทหารกูซื้อมาแพงกูจะบอก
อันนี้ 3 ใบ 20 ซื้อมา
มึงจะปิดหน้าปิดหน้าเขาเห็นหน้าหน่อยอะไร
อันนี้ซื้อมา3
พูดต่อ
ใบ 20
บ้ามึงไปหาซื้อที่ไหน
ฮะ
มึงจะไปหาซื้อที่ไหน
ถ้ามันดำขนาดนี้
ธรรมดา
เหม็นไหมพิสูจน์กลิ่น
มึงดมอ่ะมึงดมอ่ะ
กลิ่นเหมือนหมาเน่าพันปีค่ะ
แหมมึงเคยดมมาหน้าพันปีไหมกูถามหน่อย มึงไม่เคยดมมาหน้าพันปี
ไม่ผุหมดแล้ว อันนี้ก็พอผุอย่างนี้เราก็ต้องเจาะรูระบายอากาศให้ นี่เห็นไหมรูระบาย ไม่ มันจะได้ขับเหงื่อไง
แล้วมึงไปเจาะทำไม
มันจะได้ขับเหงื่อฮะ
แล้วเจาะทำไม
ให้มันระบายออกไง ไม่งั้นมันก็จะเป็นเหงื่อ มันก็จะเค็มไง เค็มขี้หัวมึงอะแบบว่า หัวไม่สระด้วย บวกเหงื่อด้วย มันก็จะเค็ม มันก็จะเกิด มันก็จะแบบว่ากัดกร่อนนะเนาะ มันก็จะเป็นกรดชนิดนึง กัดกร่อนทำให้เกิดสนิมนะคะ ดูไว้นะคะทุกคน อันนี้คือหมวกพันปีไม่เคยซัก ก็จะประมาณนี้ ก็จะเหมือนหน้าคนแหละ ไหนโชว์หน้ากับหมวกหน่อย
หมวกพันปีกูเงินกูเกิดยังไม่ถึง100 ปีหมวกพันปี
มันก็จะเหมือนหน้าเจ้าของหมวก มันก็จะเป็นแบบ อะไรนะดำๆเขียวๆ พอยัง
ไม่ได้จะพูดอีกไหม
ไม่มีก็จะฝากไว้ ก็จะฝากหมวกไง ฝากหมวก ให้ FC ทุกคนดูว่านี่แหละ สภาพหมวก หมวกอะไรนะ หมวกเสี่ยแจ่ม
อย่าจับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบรนด์ไนกี้นะคะทุกคน แบรนด์ไนกี้ เป็นแบรนด์ดังเนาะ
อืม
แบรนด์เนมชนิดหนึ่งเนาะของไนกี้
อืม อืม
อันนี้ก็จะใส่อะไร ก็จะมีสองซิปเหรอ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศ รูระบายอากาศนะคะ ไหน โอ้ กระเป๋าใหญ่มากแต่ว่าเรานับตังค์ก่อน <laughs> วันนี้แม่มาให้เงินมากินนม11 บาท มีเงินอยู่11 บาท อันนี้พร้อมอะไร ไปสมรสเหรอ
ใบสมรส
อ๋ออันนี้ฉีดอะไรนะวัคซีนกันพิษสุนัขบ้า หรือว่าโรคอะไรนี่ โรคอะไรวะ
มึงอ่านออกไหมกูถามจริง
โรคอะไร กันโรคอะไรนี่
อ่านดีๆอ่านดีๆอ่านดีๆอ่านให้เขาฟังดีๆอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นชิโนแวคเป็นวัคซีนป้องกันโควิดใช่ไหม <laughs> ป้องกันโควิด ไอ้เหี้ย
ป้องกันคุย
ป้องกันโควิดไม่ใช่
ป้องกันคุย
ไม่ได้
กูได้
นะ กระเป๋าอันนี้กระเป๋าก็ไม่เคยซักเหมือนกันกระเป๋าไม่เคยซักก็จะมีแต่ขี้ดินเนาะทำไร่ทำนาไปไล่กาบ้าง อะไรนะปลูกแตงโมบ้าง ใช่ไหม ไปไถนาเหรอมันจะมีแต่ ขี้ดินขี้ตมขี้ตมติดตามขอบนะคะขี้ตมนี่ <laughs> นี่แหละคือกระเป๋าเสี่ยแจ่ม กระเป๋าเงินล้านแต่ว่ามีตังค์อยู่11 บาทนะคะทุกคน นี่แต่รู ไหนล่ะ สาย อุ้ย ว่าแต่ว่าสายแข็งแรงมากเนาะดึงไม่ขาดสายแข็งแรงมาก <laughs> แต่ว่าก็จะเป็นรูแหละรูนิดๆหน่อยๆรูระบายอากาศด้วยแหละ ไป
กรุณาอย่าชิงนะกูไม่มีตังค์ซื้อใหม่
นี่แหละกระเป๋ารักเลยใช่ไหม กระเป๋ารักไปไหนมาไหนก็พกกระเป๋านี้ไปด้วยตลอดแต่ว่าเหม็นมากเลยอะไม่เคยซักเนาะ
ดมไปดีดิดมไปดีดิ
อยากให้ทุกคนประมูล <laughs> หมวกกับกระเป๋าเสี่ยแจ่มเนาะ ประมูลเริ่มต้นที่เท่าไหร่
เปิดเองเลย
ฮะ
เปิดเองเลยในเมื่อพูดมาขนาดนี้ก็เปิดเองซะ
บาท50 บาท50เริ่มต้นที่บาท50เอาพอยัง
แล้วไงต่อ
แล้วก็จะรีวิวคน
น่ะไปดิ
สวย
ก็ไปดิรีวิวคน
เอาไปดิ
ต้องไปที่ลับๆถึงจะรีวิวได้ จริงๆนะถ้าอย่างนี้รีวิวไม่ได้
จริงไหม
ไปดิ
ป่ะ ป่าอ้อย
<laughs> ไต่รถเกี่ยวอะ
ป่ะ
ไปไต่รถเกี่ยว
ฮะ
ไปไต่รถเกี่ยว
อะไรรถเกี่ยว
ไปไต่รถเกี่ยวเอา
รถเกี่ยว
ไปไต่รถเกี่ยว
แต่รถเกี่ยว
ไปรีวิวคนไต่รถเกี่ยว
ไม่เดี๋ยวไอ้นั่นมันเหยียบเอา
ไปบนอุ้มก็ได้
รถอุ้มโกนอุ้ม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 
<laughs> อุ้ย เอารถเกี่ยวสตาร์ทแล้วครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิงครับ180 องศานะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ท่อส่งข้าวสวิง180ท่อส่งข้าว ออกอ่ะ นี่ก็เป็นรถเพชรเจริญการช่างนะครับก็วันนี้ก็น่าจะไม่ได้ ผมก็น่าจะไม่ได้ไปด้วยนะครับเพราะว่าแกไปเกี่ยวต้อง ไปเกี่ยวที่ศรีขอรภูมินะครับ ไอ้ดมจะเอารถไปเกี่ยวใส่ สุรินทร์ ไป ก็จะไปเกี่ยวอยู่สุรินทร์นะครับ ไปมันนี่เลยบ่ เทเลอร์บ่อนมาแล้ว ก็เทเลอร์มาแล้วครับเทเลอร์รถคนรถเกี่ยวข้าวนะครับ ของ คนของเสยดมนะครับไปสุรินทร์นะครับ
ป้าไปบ้านไอ้แม็กเรียกเร็ว
ฮะ
บอกเราลงมา
ก็มาแล้วครับ
เขามองเห็นเราไหม
เห็นบ้ารถใหญ่ขนาดนี้จะไม่เห็นได้ไงบ้าหรือเปล่าโอ้คนใหญ่ขนาดนี้จะมองไม่เห็นได้ไง ก็มาแล้วครับรถขนรถเกี่ยวก็เป็น ฮิโน่ครับสมอเงินนะครับตอนนี้ โอ้ รถเกี่ยวเสดมนะครับเป็นโบคู่นะครับโบคู่ เครื่องยนต์ก็225แรงนะครับก็บวกโบบวกอะไรไปอีกก็ประมาณ
นี่กูจะถ่ายรูปกับรถเกี่ยววันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย
6 ประมาณ 206นะครับ
บอกไอ้แม็กถ่ายรูปให้กูกับรถเกี่ยว
ถ่ายรูปเข้าไปดิ ถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไปดิ ลุกว่ะ เนี่ยต้องให้เขาจับมือลุกเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ก่อนนายเขา
ก็ จะไปแล้วนะครับนี่ ปั๊มก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มแยกนะครับปั๊มแยกไม่ใช่ปั๊มคู่ถ้าปั๊มคู่จะเป็นอยู่กับพวกรถเกษตรนะครับจะเป็นปั๊มคู่ คือปั๊มแยกมันก็จะอยู่กับรถเกี่ยวของรถอู่ครับรถอู่เนาะเกือบทุกค่ายทุกค่ายนั่นแหละ ท่อส่งข้าวครับโอ้180 องศาครับ สุดยอดสุดสุดสุด
จะมารีวิวไปด้วย
ฮะ
รีวิวไปด้วยอันนี้ก็
อันนี้รีวิวอะไรเหรอ ฮะ
รีวิวโสด
ฮะรีวิวโสด
หาแฟน
หาแฟน โสดนะครับโสดเนี่ย สาวแนนโสดนะครับหาแฟนหาแฟนเหรอ
ใช่หาแฟน
หาทำไมอ่ะ
ฮะ
หาทำไม
ก็ยังไม่มี
ใช่เหรอ เอาสาระ
ก็ยังไม่มี
นี่ไงนี่ไงฮะ ฮะ พูดดังๆหน่อย
โสดค่ะรีวิวหาแฟน
<laughs> ใช่เหรอ
พูดดังๆนี้
แล้วเมื่อไหร่จะแล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนนะ
ยังไม่เจอรักแท้
แล้วคนที่
รักแท้ยังไม่เกิด
แล้วคนที่เดินตามกันทุกวันนะ
คนไหน
เออ
คนไหน
โกหกกันแล้วครับเนี่ย
อันนั้นเพื่อนจ้ะเพื่อน
ตอแหล ฮะ
อันนั้นคือเพื่อนสนิท
หรือสนิทมากไหม
มาก ก็สนิทมาก
มือไม่ต้องยื่นมายิงมือไม่ต้องยื่นมา อย่ายื่นมือเข้าใจเปล่า
ให้ยืนอะไร
แน่ ก็อย่างนี้แหละเนี่ยก็ชอบพูดอย่างนี้แหละ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ อย่ามองอย่างนั้นสิ ไม่ต้องดูครับเนี่ยไม่ต้องดูคนแล้วไปดูรถดีกว่าเนาะ อันนี้อะไรนี่
ของเองมี
คืออะไรนี่
ของตันไหม
ฮะ
คืออะไรนี่
อะไรนะ
ของตันตันเลย
เนี่ยแอะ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 
ก็ตอนในนั่นก็ได้ในสตอรี่เฟซ
บ้านท้ายนะครับบ้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับอวบๆบ้านท้ายเขา
มีไหมไอ้แกง
จัดใน
นี่
เอาจริงผมก็อยากเห็นตอนเกี่ยวนะครับแต่ว่าก็ไปไม่ได้เนาะแกไปสุรินทร์เนาะก็น่าจะเป็นคลิปหน้านะครับน่าจะได้เห็นครับตอนเกี่ยว
ลงยูทูบ
น่าจะได้เห็นตอนเกี่ยวนะครับน่าจะคลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ได้เห็นแค่ตัวรถนะครับ นี่ก็จะเป็นโบคู่นะครับนี่ โบใหญ่นะครับโบคู่ เฮ้ยไดปันไฟ โอ้ ไดใหญ่นะครับนี่ ว่า ถ่ายรูป เอาหล่อๆนะ
เอาสวยๆก็ถ่ายสวยๆจ้ะ
จริง เอาจริง ถ่าย นี่ครับ โอ้โอ้ สวยนะครับสวย
เอาเด้อ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ